สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel อาจารย์เสก ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบรรณาการในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมโลกนะครับและในบ้านเรานะ สิ่งที่ผมมองเห็นนะครับว่าการระบาดนะครับรอบใหม่ของโควิด สิบเก้า ไปทั่วโลกนะครับนะในรอบ หลังเนี่ยนะรุนแรงกว่าในรอบแรกด้วยนะ มันได้แพร่ระบาดไปนะเนื่องจากพฤติกรรมของมนุษย์นั่นเองนะครับหรือว่ากรรมนะการกระทำของมนุษย์นั่นเองนะที่ใช้ชีวิตนะครับไปในทางทุศีลนะทุจริตคอร์รัปชัน และเรื่องของอบายมุขนะครับในเรื่องของการ กินเที่ยวเล่นนะครับปาร์ตี้นะการพนันต่างๆในสังคมนะซึ่งผมมองว่ามันเป็นวิถีนะมาสะท้อนถึงวิถีชีวิตสังคมนะของคนในโลกใบนี้รวมถึงในบ้านเรานะ เพราะฉะนั้นการแพร่ระบาดนะของโควิด สิบเก้า รอบใหม่เนี่ยนะมันเปิดเผยให้เราเห็นนะเรื่องราวอะไรนะที่สะท้อนให้เห็นถึง ความประมาท นะถึงความที่ไม่ได้รู้สึกนะครับที่จะ เกิดสำนึกนะครับหรือว่าเกิดความรู้สึกที่จะใช้สติปัญญาในการดำรงชีวิตมากขึ้น แต่ยังตกอยู่ภายใต้ความประมาทยังมีพฤติกรรมแบบความประมาท โดยเฉพาะเรื่องของการผิดศีลนะความทุศีลการทุจริตคอร์รัปชันนะครับอบายมุขในสังคมเนี่ยยังมีอยู่ นะ ถ้าเราจะพูดได้ว่ามันสะท้อนวิถีชีวิตสังคมเมืองแห่งอวิชชาก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้เราสามารถจะดูแลบริหารจัดการให้มันดีขึ้นได้ไหมสามารถจะจำกัดการแพร่ระบาดนะครับของโควิด สิบเก้า รอบใหม่เนี่ยได้ดีขึ้นได้ไหม เราดูบางประเทศนะครับอย่างประเทศที่ระบาดแรกสุดเลยคือจีนเนี่ยนะปรากฏว่า มาตรการต่างๆของเขาเนี่ยนะครับสามารถควบคุมนะได้ดีนะครับ เศรษฐกิจต่างๆของจีนเนี่ยกลับมาฟื้นตัวนะได้อย่างรวดเร็วและแข็งแรงที่สุดก็ได้นะในโลกในขณะนี้ถ้าเราติดตามข้อมูลข่าวสาร ถ้าเราดูเลยเราจะมองเห็นว่า มันเป็นเรื่องของ การที่ไม่มีเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน นะครับมาตรการความเข้มข้นนะของการบังคับทางกฎระเบียบกฎหมายจริงๆนะครับของสังคมของเขาเนี่ยตัวนี้เป็นตัวสะท้อนให้เห็นชัดเจนเลยนะครับนะว่ามันสามารถจำกัดการระบาดได้จริงๆในขณะที่ประเทศต่างๆที่มีการระบาดเนี่ยรอบใหม่และรุนแรงมากเนี่ยมันเกิดจากการขาดระเบียบวินัย การใช้ ข้อบังคับนะครับที่ เขาเรียกว่าสอดคล้องนะกับ ความมีศีลธรรมนะคือผู้คนนะจำนวน มากมายเลยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นชนชั้นบนชนชั้นกลางชนชั้นล่างเนี่ยนะครับที่มีพฤติกรรม เอ่อ เขาเรียกว่ามันมีการทุศีลน่ะนะมีการทุจริตคอร์รัปชันนะครับหรือมีอบายมุขนะก็คือ ไม่ได้มีการใช้กฎหมายเนี่ยนะที่เป็นไปนะเพื่อเอื้อประโยชน์นะของสังคมจริงๆอ่ะนะมันมีช่องโหว่นะช่องว่าง มีสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นจุดอ่อนอยู่ในระบบ เศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมแบบเก่าๆเนี่ยนะซึ่งยังคงมีอยู่ต่อไป มันมีปัญหาในเรื่องของความ เหลื่อมล้ำนะมันมีปัญหาในเรื่องของความไม่ยุติธรรมนะในเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมเนี่ยนะครับ ซึ่งถ้าเรามองก็คือว่าผู้มีอำนาจนะครับนะผู้ที่ดูแลบริหารจัดการเนี่ย นะครับเอ่อไม่ได้ใช้กฎหมายนะครับให้มันมีความถูกต้องเป็นธรรม นะไม่ได้ทำให้มันอยู่สอดคล้องอ่ะนะกับ ศีลธรรมนะความดีงามสุจริตอย่างเงี้ยนะปรากฏว่ามีผู้ที่ ดูแลบริหารจัดการต่างๆเหล่านี้นะ เกิดเขาเรียกว่าสิ่งที่ทำ เขาเรียกว่าอะไรนะมันมี มันมีความไม่สุจริตอยู่นะมันมีความทุศีลอยู่นะมันมีเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันอยู่นะของคนที่ดูแล สังคมอย่างเงี้ย นะครับมีการปล่อยปละละเลยนะให้ผู้ที่ ติดเชื้อต่างๆเนี่ยนะครับนะไปมาเนี่ยได้ง่ายนะไม่ได้ถูกกักกันกักบริเวณกักตัวเนี่ยนะอย่างจริงจัง นะมีการเกี่ยวข้องกับเรื่องของการจัดงาน เรื่องของการปาร์ตี้นะครับการเปิดสถานบันเทิงเริงรมย์นะครับในเรื่องของอบายมุขนะบ่อนการพนันเนี่ยขึ้นในสังคม นะครับซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ไม่ได้ดูแลนะอย่างจริงจังนั่นเอง ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับมันเกิดจากน้ำมือมนุษย์มันเกิดจากกรรมของมนุษย์ เกิดจากพฤติกรรมของมนุษย์นะครับที่ยังมีความประมาทอยู่มากที่ยังมีความหลง นะมีความมัวเมา นะอยู่ในอำนาจในผลประโยชน์อยู่มากนะครับนะมีการทุศีลนะมีการทุจริตคอร์รัปชัน นะครับนะหลงอยู่ในอบายมุขอยู่มากนะครับโดยที่ไม่ได้ตระหนักเลยนะครับว่า สิ่งเหล่านี้นะครับคือธรรมชาตินะส่งโควิด สิบเก้า มาสั่งสอนและเตือนมนุษย์ นะครับซึ่งผมเชื่อนะว่าเป็นสัญญาณเตือน นะครับเตือนว่ามนุษย์เนี่ยนะถ้าสามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะครับใช้สติปัญญาในการบริหารจัดการมากขึ้นเนี่ยนะมันจะค่อยๆดีขึ้น แต่ถ้าหากยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงกรรม หรือพฤติกรรมก็แล้วแต่นะมันจะหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นในขณะที่เกิดโควิด สิบเก้า เนี่ยย้อนให้ผมนึกถึงนะครับพระราชนิพนธ์นะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้าเรื่องพระมหาชนกนะครับ ซึ่งได้พูดถึงเรื่องของความภาคเพียรพยายามนะครับ เอ่อของพระมหาชนกเองนะครับ แต่ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็มีเนื้อหานะของเมืองเมืองหนึ่งนะชื่อว่าเมืองมิถิลานะครับ ซึ่งก็คือ เอ่อเป็นเมืองที่ เอ่อพระมหาชนกเนี่ยนะครับนะได้กลับไป เอ่อครองราชย์นะครับนะแล้วก็มองเห็นว่าเมืองเนี้ยนะครับชื่อว่าเมืองมิถิลาเนี่ยนะมันเต็มไปด้วยผู้คนนะครับที่มีความลุ่มหลงมัวเมา นะนับตั้งแต่ชนชั้นบนนะครับอีลิทนะครับชนชั้นปกครองลงมาถึงชาวบ้านชาวช่องนะซึ่งเราพูดว่าในปัจจุบันก็คือชนชั้นกลางและล่างเนี่ยนะครับต่างหลงมัวเมานะครับอยู่ในความสุข นะอยู่ในความรื่นเริงบันเทิงนะครับอยู่ในอบายมุขนะครับแล้วก็จะมีการปล่อยปละละเลยนะขาดความรับผิดชอบนะครับเกิดความทุศีลขึ้นเกิดการทุจริตคอร์รัปชันนะครับมีอบายมุขเกิดขึ้นในสังคมนะซึ่งพอผมเห็นเรื่องของโควิด สิบเก้า ที่แพร่ระบาดรอบใหม่เนี่ยนะที่มันเปิดเผยให้เห็นถึงความทุศีลทุจริตคอร์รัปชันอบายมุขในสังคมเนี่ยทำให้ผมสะท้อนนึกถึงเมืองมิถิลา นะในบทพระราชนิพนธ์พระมหาชนกนะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้านะฮะ ซึ่งมาสะท้อนออกมาให้เห็นนะครับถึงวิถี ชีวิตสังคมโลกรวมถึงในบ้านเรานะฮะ หรือว่าเรื่องของการขาด ความสามัคคีนะครับการแข่งแย่งอำนาจ นะครับแข่งแย่งอำนาจการปกครองเนี่ยนะครับนะซึ่งสะท้อนออกมาให้เห็นเหมือนกันนะครับในเรื่องพระมหาชนกนะครับ ซึ่งสิ่งนี้ผมมองว่า มันมีอยู่นะตั้งแต่บทพระราชนิพนธ์นี้ออกมาสะท้อนถึงมุมมองนะให้เรามองเห็นว่าเมืองอวิชชานี้เป็นอย่างไรเมืองแห่งความลุ่มหลงมัวเมาความไม่รู้นี่เป็นอย่างไรนะซึ่งนำความเสียหายนะใน ในเรื่องราวมากมายนะหรืออย่างเรื่องต้นมะม่วงนะครับที่อยู่ใน สวนนะครับนะที่บรรดานะเสนาอำมาตย์เนี่ยนะครับรวมถึง พวกประชาชนคนทั่วไปนะครับมุ่งที่จะเอามะม่วงนะแย่งกันเอาผลมะม่วงนะครับจนสุดท้ายเนี่ยต้นมะม่วงเนี่ยโค่นลงมานะแทนที่ว่าต่างฝ่ายต่างจะรู้จักนะครับแบ่งปันหรือว่าทำนุบำรุงนะครับให้ต้นมะม่วงเนี่ยยั่งยืนแล้วออกผลมาเรื่อยๆแต่ต่างฝ่ายต่างแย่งต้นมะม่วงแย่งผลมะม่วงจนสุดท้ายต้นมะม่วงนี่โค่นล้มลงมานะสิ่งนี้สะท้อนให้เห็นถึงเมืองอวิชชา เมืองแห่งความลุ่มหลงมัวเมานะซึ่งสิ่งที่เรามองเห็นในโควิด สิบเก้า แพร่ระบาดเนี่ยรอบใหม่เนี่ยมันก็สะท้อนให้เห็นถึงสิ่งเหล่านี้ ถึงเรื่องของความทุศีลทุจริตคอร์รัปชันอบายมุขในสังคม ซึ่งผมมองว่า นี่มันคือโครงสร้างเก่าๆที่เราเห็นมาที่เราเรียกร้องการปฏิรูปต่างๆนะครับ ในสังคมบ้านเราก็จะเป็นเช่นนี้ แต่คำถามคือเราได้รับการเปลี่ยนแปลงปฏิรูปให้มันดีขึ้นแล้วหรือยัง เราได้ถอดถอนอวิชชาความลุ่มหลงมัวเมาเนี่ยนะออกมาแล้วหรือยังนะซึ่งดูเหมือนว่าโควิด สิบเก้า แพร่ระบาดรอบใหม่เนี่ยมันเผยให้เราเห็นเลยนะครับว่ายังคงมีอยู่ นะความทุศีลการทุจริตคอร์รัปชัน อบายมุขในสังคม บ้านเราเนี่ยยังมีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับผู้มีอำนาจนะครับขึ้นอยู่กับ ผู้ที่ดูแลบริหารจัดการเนี่ยนะครับจะใช้ศีลธรรมนำหน้าในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ให้ผ่านพ้นลุล่วงไปสอดคล้องตามทำนองคองธรรมหรือไม่ หรือว่าปล่อยละเลยนะต่อไปเหมือนเช่นที่ผ่านมา หลายทศวรรษนะครับ ซึ่งในส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าถ้าหากเป็นเช่นนั้นนะครับก็คงต้องปล่อยให้เป็นไปตามกรรมนะก็ปล่อยให้ธรรมชาติเนี่ยผู้ควบคุมนะตัวจริงเนี่ยเป็นผู้ลงโทษนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่ามนุษย์ นะเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติเพราะฉะนั้นถ้ามนุษย์เนี่ยปฏิบัติตนเองนะครับได้สอดคล้องกับกฎธรรมชาติกฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์เนี่ยผมก็เชื่อว่านะครับก็ทำให้สังคมอะไรต่างๆดีขึ้น แต่ถ้าเกิดมนุษย์นะครับนั้นเลือกที่จะทำในสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับกฎธรรมชาติกฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์นะครับซึ่งแน่นอนครับผู้ควบคุมตัวจริงก็คือกฎธรรมชาตินั่นเองคือกฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์เนี่ย ก็จะเป็นผู้ลงโทษ มันการลงโทษนี้คืออะไร เพราะว่าผู้ควบคุมโลกตัวจริงเนี่ย มันควบคุมถึงกฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์ควบคุมถึงธาตุสี่ดินน้ำลมไฟด้วย นะเพราะฉะนั้นเราจะมองเห็นว่าภัยพิบัตินะครับซึ่งผม ก็นึกถึงนะคำทำนายนะนิมิตของพระอรหันต์องค์หนึ่งนะครับที่พูดถึงว่ามีน้ำท่วมสูงตึกสี่ชั้นนะน้ำท่วมมากน้ำท่วมกรุงเทพเนี่ย เนี่ยอันนี้เป็นสิ่งเตือนอะไรบางอย่างหรือเปล่านะท่านก็ไม่ได้บอกกล่าวอะไรมากนะครับก็เพียงเตือนว่าเนี่ยจะมีเรื่องของน้ำท่วมภาคกลางนะครับน้ำท่วมสูงถึงตึกสี่ชั้นนะน้ำน้ำท่วมกรุงเทพเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวนะครับที่เรามองเห็นหรือเปล่าในเรื่องของเมืองมิถิลานะครับเมืองแห่งอวิชชานะซึ่งสะท้อนวิถีชีวิตสังคมนะครับในยุคปัจจุบันนะให้เราเห็นนะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้นะครับจึงฝากไว้ทุกท่านคิดแล้วกันนะว่าถ้ามนุษย์เนี่ยเป็นผู้ที่สามารถปฏิรูปเปลี่ยนแปลงได้แต่ไม่ได้ทำ นะเพราะฉะนั้นผู้ควบคุมตัวจริงเนี่ย นะก็จะเป็นผู้ลงมือทำเป็นผู้ลงโทษนั่นเอง นั่นก็คือเป็นที่มานะของการแปรปรวนของธาตุสี่ดินน้ำลมไฟซึ่งอาจจะตามมาด้วยภัยพิบัติ นะจากธรรมชาติก็เป็นไปได้นะครับนะจึงฝากไว้เป็นข้อคิดนะครับให้ทุกท่านได้พิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับ ว่าหากยังเป็นเช่นนี้ก็คงต้องปล่อยให้เป็นไปตามกรรม ปล่อยให้ธรรมชาติผู้ควบคุมเป็นผู้ลงโทษนั่นเอง ใครชอบฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ สนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ จุดหนึ่ง นะครับ ต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตาม และสนับสนุน ArjarnSek เสมอมานะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ